สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะได้ข่าวสารเกี่ยวกับวงการกีฬาไทยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็มีฟุตซอลนะครับของทีมชาติไทยนะครับจะลงเล่นนะครับหกโมงเย็นครับ เจอกับคู่รักคู่แค้นของเราครับ นั่นก็คือเวียดนามนั่นเองนะครับ วันนี้ล็อกเวลาไว้เลยนะเพื่อนนะหกโมงเย็นนะครับ ที Sport เจ็ด ถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็ดูได้ทาง YouTube นะครับ และแน่นอนครับเดี๋ยวหลังเกมโอเกอร์จัดคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามให้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะ ซึ่งมุมมองของโอ๊คครับโอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยของเราน่าจะเอาชนะเวียดนามไปได้นะครับ เรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าหนักหนาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฟุตซอลเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะของจริงนะครับ แล้วการเจอเวียดนามเนี่ยว่าทีมชาติไทยเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันได้นะครับเพื่อนๆหกโมงเย็นวันนี้นะครับ ที Sport เจ็ด แล้วก็ YouTube นะครับดูกันได้เลยนะเพื่อนๆนะ ส่วนในเรื่องของวงการวอลเลย์บอลครับโอเกอร์อัปเดตให้สักนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับก็หนูเพียวอัชราพรคงยศครับ ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ ซึ่งโอ๊กมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเราเริ่มแข่งกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลางกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับหนูเพียวอัชราพรคงยศนะครับ ส่วนในเรื่องของน้องสองเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อนๆในเรื่องของอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่รวมถึงครับการต่อสัญญาของน้องสองครับ จับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกับทางฮุนไดนะครับเพื่อนๆอ่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องของวงการกีฬาไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลหรือวอลเลย์บอลนะครับ เพื่อนๆวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับ ก็ว่ากันไปตามนี้นะครับ เพื่อนๆข่าวอาจจะไม่ได้ยาวสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโอ๊กเกอร์ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยจะอัปเดตให้เพื่อนๆเป็นระยะระยะก็แล้วกันนะครับ ข่าวข่าวช่วงนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับ เพื่อนเกอร์ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ